โมเดิร์นไนน์ทีวีร่วมกับบริษัทซุปเปอร์จิ๋วจำกัด รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ร้านอาหารญี่ปุ่นยาโยอิ รองเท้าผ้าใบโกซิตี้ Samsung Hope for Children Samsung สร้างนักคิด เสนอ ปล่อยของต้องสำแดง ช่วงปล่อยของคนพันซ่า
ไอเดียสุดซ่าของที่นี่คืออะไรครับ
เป็นชุดกักเก็บก๊าซชีวภาพจากโคลนค่ะ
อยู่ที่คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม
สวัสดีครับ พวกเราทีม Tech ED
ความซ่าของพวกเราคือชุดกักเก็บก๊าซชีวภาพจากโคลนครับ
ครับอุปกรณ์ก็มีถังน้ำมัน 200 ลิตรผ่าครึ่งครับ ติดวาล์วไว้ด้านบนถังเพื่อต่อกับสายยาง อีกด้านหนึ่งของสายยางเราเอาไว้ต่อกับลูกบอลยางครับ เพื่อบรรจุก๊าซชีวภาพครับ
วิธีการเก็บก๊าซคือ เรานำถังลงไปในน้ำครับ โดยการเอียงถังเพื่อไล่อากาศออก แล้วก็ทำการกระตุ้นโดยการย่ำเพื่อให้อากาศขึ้นมาในถัง จากนั้นทำการเปิดวาล์วก๊าซในถังจะเข้าไปในลูกบอลแทนครับ แล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยครับ
ของดีแบบนี้ครับ ภารกิจคนพันซ่าจึงขอท้าทายกับการผัดกะเพราไก่หนึ่งจาน ด้วยก๊าซชีวภาพในลูกบอลยางนี้หนึ่งลูก ต้องผัดให้ได้ครับ จะได้หรือไม่ คนก็รอกินอยู่ ก๊าซชีวภาพหนึ่งลูกบอลยาง มาสุกครับ อร่อยล้ำหรือไม่ โอ้โห อร่อยเลิศครับ ปล่อยของได้ยอดเยี่ยมแบบนี้ก็รับของรางวัลจาก Honda Scoopy i ไปเลยครับ